จอแม่นเผย Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra มีเลนส์กล้องนูนน้อยกว่า iPhone สิบหก Pro Max เกือบ สอง มิลลิเมตร เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นถัดไปของ Samsung เพราะนอกจากเรื่องขอบหน้าจอที่จะบางลง ดีไซน์เลนส์แบบใหม่แล้ว iUniverse ก็ยังได้เผยออกมาว่ามีเลนส์กล้องที่นูนน้อยกว่า iPhone สิบหก Pro Max ด้วยครับ โดยจอมแม่นได้โพสต์ผ่าน X เปรียบเทียบความนูนของเลนส์กล้องระหว่าง Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่นูนขึ้น สองจุดสี่ มิลลิเมตร ส่วน iPhone สิบหก Pro Max จะนูนขึ้นจากฝาหลัง สี่จุดสาม มิลลิเมตร ซึ่งตัวเลขที่ห่างกันเกือบ สอง มิลลิเมตรเลยครับ นอกจากนี้จอมแม่นยังได้แชร์ขนาดเลนส์ของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า เทียบกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra ด้วย ซึ่งของ เอส ยี่สิบห้า จะนูนน้อยกว่า มีความสูงจากตัวเครื่องแค่ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้น ต่างจาก Ultra ที่มีความสูง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร และตัวเครื่องของ เอส ยี่สิบห้า ก็ยังบางแค่ เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร จอมแม่นเชื่อว่าน่าจะถูกใจคนที่ชอบเครื่องเล็กๆ แน่นอนครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series ที่เผยออกมา ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ